ธันวา คอมเมนต์โพสต์กรีน หลังเปิดใจเรื่องเลิกกันและเตรียมไปเรียนต่อ ธันวาสุริยจักร คอมเมนต์โพสต์กรีน อัษฎาพร หลังเปิดใจเรื่องเลิกกัน และเรื่องเตรียมบินไปเรียนต่อต่างประเทศ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้กรีน อัษฎาพรและธันวาสุริยจักร ได้ออกมาประกาศผ่านทางอินสตาแกรมว่าทั้งคู่ได้เลิกรากันแล้ว และต่อมาสาวกรีนได้ออกรายการเปิดใจถึงเรื่องที่เลิกกันยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับมือที่สามบอกยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ ก่อนเตรียมบินเกาหลีสามเดือนเพื่อเรียนและหาประสบการณ์ไม่ได้ไปพักใจแต่อย่างใด ต่อมาทางด้านกรีน อัษฎาพรก็เคลื่อนไหว ผ่านทางอินสตาแกรม แอทกรีนอัษฎาพรระบุว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้โอเคขึ้นแล้ว พร้อมลุยงานและไปเรียนต่อแล้วค่ะ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวก็มีคนสนิทในวงการและแฟนคลับ คอมเมนต์กันมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือธันวาสุริยจักร ที่เข้ามาคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวเป็นอีโมจิรูปหัวใจ